ช่างซ่อมริชาร์ดเพิ่งเสร็จงานสำหรับไข่มังกรราคาที่ประมูลใหม่คือ1,800,000 บาท โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งย้ำบริการสวัสดีผมนายปริ้นอยู่เกมที่มีชื่อว่า Dealer Life 2 อีกหนึ่งครั้งทุกคนวันนี้เรากลับมาพร้อมกับร้านใหม่อัปเกรดร้านขั้นต่อไป <gasps> 100 ล้าน ขั้นต่อไปเท่าไหร่100 ล้าน Oh my god เอาเป็นว่ามันแพงมากทุกคนถ้างั้นแล้วเดี๋ยวเรา ดูก่อนว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้างที่สามารถขายได้ราคาแบบ เกิน10 ล้านนะผมไม่งั้นตอนนี้จะเกิดอาการแฮงก์แล้วนะฮะถ้าแฮงก์ก็คือ ไม่รู้จะขายอะไรอะ <laughs> ว่าง่ายๆช่วงนี้คือแบบจังแกลบ ไหนดูซิว่าเราควรซ่อมอะไรอีกนะผมที่แบบว่าค่อนข้างคุ้มถ้าเกิดจะซ่อมนะ อย่างนี้แตกไป200,000เนาะ ซ่อมนี้ก็ได้อ๋อซ่อมอยู่ นี่โอเคจัดไปครับผมเปิดร้านเลย เข็มกลัดเจ้าที่โบราณ216เนาะผมมูลค่ามัน8.3 ล้าน คนนี้เป็นคนสะสมด้วยเราขอขายได้2 ล้านเลยครับ โอ้โหเขาไม่เอาอ่ะ1.5 ล้านแล้วกัน1.3 ล้าน400,000ก็ได้นะ กำไร400,000ครับผม ไข่มังกร2 ล้าน โอ้โห โลภเต็มพิกัดเลยไปเลยครับไม่ขาย ปืนริกแอนด์มอตรีนะผมนักสะสมด้วยความโลภต่ำ2 ล้านได้ไหม2 ล้านได้ไหม2 ล้านได้ไหม1.8 ล้านก็ได้ครับ สร้อยคอจ่ายมา2.5 ล้านนะผม เป็นนักสะสมด้วยความโลภเราไม่รู้นะผม3.5 ล้านแล้วกัน3.2 ล้าน ราคาขาดตัวก็ไม่ขายครับนะ ดื้อป่ะดื้อป่ะ350,000ครับ เยี่ยม เท่าไหร่1.7 ล้าน ความโลภละโอ้โหความโลภเต็มพิกัดเลย3.5 ล้านเหอะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ขายครับผมดื้อป่ะดื้อป่ะ ไม่ได้ถูกใจก็ไม่ขายผมพ่อค้าอย่างนั้นแหละเนาะ อย่างนี้ค่อยน่ารักหน่อย2 ล้านนะผมต่อมาครับผม แจกันซื้อมา100,000เราขอขาย150,000แล้วกันกำไรเอาไม่เยอะนะผม เยี่ยมครับ40,000อันนี้จ่ายมา9.2 ล้านเอ้ย920,000นะผมเดาราคาสิ1.5 ล้านครับ โอ้ยได้ด้วย อ๋อ แปลว่าราคามันถูกนะที่ผมขายไป ราคาของคุณก่อน4 ล้านครับราคาผมอะ ถ้าไม่ราคาไม่ไหวจะมาถามทำไมวะ โอ้ยอย่างนี้ดีกว่าจ่าย3.5 ล้าน มูลค่า6 ล้านขาย8 ล้าน ต้องส่งเข้าประมูลแล้วครับงานเนี้ยเพราะว่าหลายๆอย่างคือแบบ ไม่ไหวอะ หมวดหมู่อาวุธตำนานแย่ไม่เคยได้มาก่อนด้วยอันเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ80,000เนาะผมให้65,000 โอเคปลดล็อกของหน่อมอันนี้เป็นของจำนำนะครับผม ประเมินสิ 450,000 440,000 440,000 260,000เหรอ 200,000ถ้วน กดราคาหนักๆรถนะผม 200,000เหรอให้ 150,000พอครับ 180,000เอามาดิ กันดั้มให้5 ล้านว่ะ2 ล้านเอ๊ะแต่ทำไมราคามันแปลกๆจังวะ2 ล้านได้ไหม2 ล้านถ้วนได้ไหม ยอมครับผมได้ละ อันนี้ไม่เคยได้อ่ะเราต้องหน่อย 8,000เอาเถอะ อันนี้ล่ะ ขายนะผมเราซื้อมา 180,000แล้วขาย 250,000แล้วกัน ไม่เอาอ่ะ เอ้ย ของโจรกรรม โอ้โหเรียกตำรวจไปเลยครับ เท่าไหร่ดี 200,000ถ้วนครับ ได้เลยครับ เท่าไหร่8 ล้านครับ8 ล้าน ไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่งครับไปเอาไป อันนี้ ขายเลย โอ้โห กำไรหลักพันยังโดนต่อยเนาะ ขอซื้อแหวนบาสเกตบอลจ่ายไป 700,000 ขาย 1.5 ล้าน 1.2 ล้านเต็มที่ 1.1 ล้านเหรอ เอาก็เอาอะ ลดผม9ใส่ไป 100,000เอากำไรติดลบเลยแม่งเอ้ย ยอมแล้วกันนะผมไม่เป็นไร 65,000พอกำไรไม่ต้อง อันนี้ตั้งไว้6.7 ล้าน มาละคนเอากำไรมาให้เราแล้ว 7.5 ล้านครับ yes กำไร4 ล้านสวย คนนี้ล่ะอุ้ยคนนี้ก็ใช้ได้5 ล้านได้ไหม เอ้ยไม่เอาอย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งหนีดิ4 ล้าน 4.5 ล้านอะ น่ารักครับขอบคุณสำหรับ2 ล้านครับ ไม่เอาแล้วกัน จ่ายไป 140,000 150,000ไม่ดิ ต้อง 170,000ด้วยต้องเอากำไร 170,000อ่ะ 160,000เต็มที่ขาดตัว 130,000เราก็เดิมอีกไม่เอา มาคนนี้มา 150,000ครับ ราคาเท่าตอนซื้อ 130,000ไม่เอามาขาดทุน ไอ้นี่น่าสนใจอยู่นะ 200,000ถ้วน 280,000เหรอ เอามาของใหม่ไม่เคยได้ยอมก็ได้ 1.3 ล้านผมมันราคาตลาดมัน 1.8 ล้านนะเจ๊มั่ว อันนี้ของจำนำนะผม ไม่รับประกันครับ โอเค โกดังเก็บของมาความรวยอยู่ที่ตรงนี้ทุกคน อันนี้ชุดเกราะโบราณปี 9-3 นะผม ถ้วยแข่งผลิตปี 1976 นะผมแล้วก็โมเดลยานอวกาศ 1990 สตาร์ทที่ 3.5 ล้านผมว่าราคามันไม่น่าจะเกิน 6 ล้านนะครับ ถ้าที่เช็คจากราคาทั้งหมดนะน่าจะอันนี้2 ล้าน2 ล้าน2 ล้านนะครับไม่น่าเกิน6 ล้านสัก5 ล้านน่าจะอยู่ที่ ความปกติที่ควรจะเกิดขึ้นนะผม ถ้าเกิดเกิน6 ล้านเนี่ยเริ่มน่าสงสัยแล้ว6 ล้านละสงสัยละเริ่มสงสัยละ เอาแล้วไง ขาดทุนหรือไม่ขาดทุนก็ต้องเสี่ยงแล้วเรามาขนาดนี้โดนไป7 ล้านทุกคนมาดูก่อนว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับผม ชิบหายละ <laughs> เต็มเต็ม โอ้ยคุณอยากมาจะไปกับฉันไหมไอดีน่าเจนโอ้ไอดีน่าเจนอยู่ร้านของฉันฉันเคยได้กับสมบัติล้ำค่าที่ต้องอยู่ในสักแห่งและฉันจะต้องออกตามหามันอย่างแน่นอนมันเป็นการเดินทางประวัติศาสตร์ทุกคนอะการค้นหาครั้งใหญ่ที่ทุกคนต้องจดจำไปสิ ทุกภารกิจต้องการเงินทุนจึงประสบความสำเร็จนะผมหากคุณผู้สมการครั้งนี้ฉันอนุญาตให้ราคาคุณโด่งดังและแบ่งปันสมบัติบางส่วนให้คุณตกลงตามนี้นะ คุ้มป่าวะใครแล้วก็ได้คืนมาก็ เหมือนลืมอะลืมไปเลยอะ กำไรก็พอตัว ไม่แน่อาจจะเอากลับมาพบของที่มากกว่านั้นก็ได้นะเอาไป ลูกค้ารายวันเพิ่มขึ้นด้วยว่ะ อันนี้ครับผม2.6 ล้านเลยเหรอ3 ล้านได้ไหมอะ เอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารักจังเลยเราอะ อันนี้ครับซื้อ100,000แล้วกัน เอ้ยเดี๋ยว เขาขายนี่หว่าโทษทีเอาใหม่50,000เราตั้งตัวกันใหม่เมื่อกี้ผมพูดผิด80,000แล้วกันครับ250,000ครับ ออกเลยเหรอชุดเกราะตัวนี้ รถซื้อมา180,000นะผม เฮ้ยทำไมมีคนเข้าร้านเยอะขึ้นวะ400,000ได้ด้วย ต่อมาเจ้าแพ้30,000ได้ไหม น่ารัก ของปลอมว่ะแต่2 ล้านเลยนะเทพโบราณดีมากด้วย ทำไงดีนะ ไม่เอาแล้วกัน อย่าทำลายตัวเองดีกว่า อันนี้ไม่เอาครับ อันนี้เอาครับโอ้ย380,000เลยเหรอทำไมขายแพงจังวะ ตอนนี้คือชื่อเสียงเราเต็มเหรอเนี่ย ทุกคนไว้ใจเราเอาของมาขายเราสัญลักษณ์โป๊กเกอร์ฟอสโคตรเจ๋งล้านเดียว1.2 ล้าน 1.5 ล้านถ้วนว่ะเอามา figure เอา100,000ก็ได้ โอเคไม่เอาครับ อัญมณีสร้อยข้อมือโบราณนะผมบวกมาอีก ส่งของเข้าประมูลได้ส่งรถเข้าแล้วกันนะครับ อย่างอื่นคือรู้สึกไม่ค่อยคุ้มละ อ่ะส่งรถเข้าเลยกัน ขอให้มันเกิน6 ล้านแล้วกันนะครับ โอเค7 ล้าน ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้นะ up skill ครั้งละ10 ล้านเหรอ ขออนุญาต up skill ได้ไหมอยากรู้ว่าขั้นต่อไปเป็นไง ระดับโด่งดังถึงขั้นปรมาจารย์แล้วลูกค้าจำนวนมากจะมาขายอันมาขายพวกเขาหนมทรัพย์สินที่บ้านหนมโอเคปลดล็อกทุกค่าหนมให้เต็มนะครับผมระดับปรมาจารย์แล้วตอนนี้นะครับผม ปะ ของที่มาขายก็ราคาจะค่อนข้างดีขึ้นเขาว่ากันอย่างนั้นนะผมอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่า2 ล้านได้ไหม โอ้สวยว่ะ เก้าอี้เก็บมานานแล้วนะตัวเนี้ยจ่ายไป8จ่ายไปแสน500,000เนี่ย1.5 ล้านแล้วกันครับ ไม่ได้จริงว่ะเอาไหม1.4 ล้าน สร้อยข้อมือครับผม200,000ถ้วน ราคาตลาดพังเพราะเราเนี่ย 150,000 150,000 150,000ดีนะไม่ขายเมื่อกี้ไป โอเค อันนี้เป็นของจำนำนะครับผมราคาประมาณสัก150,000แล้วกันถึงไหม เวลาราคามากเกินไปโทษที อันนี้แล้วกัน350,000 300,000 350,000ได้ไหมก็ยอมนี่เราอะน่ารัก จ่ายไป1.9 ล้าน ต้องขายให้ได้สัก2 ล้านนะผมเพื่อกำไรของชิ้นอื่นด้วย2 ล้านได้ไหม น่ารักมากกำไรโคตรน้อยอะโคตรไม่คุ้มเลย อุ้ยอันนี้โอ้โหนี่กำไรโหดจังวะ3.5 ล้านได้ปะ3 ล้าน 3 ล้าน 3 2.3 ล้านก็ดี ขอบคุณล้านแบบ1.8 ล้านนะครับโอ้โห หนังสือ400,000ได้ไหม350,000เอ้ยเดี๋ยว450,000 530,000ยอมก็ยอมอ่ะ เทียนว่ะของปลอมครับไม่เอา เฮ้ ผลลัพธ์ชีวิตอะไรวะ Nature Born Dealer นะผม เป็นของแท้ราคา3.9 ล้านบวกเพิ่มอีก50,000คุ้มไหมเนี่ย อันนี้เป็นบ้านที่เคยแต่งเนอะมันสามารถแต่งบ้านแบบอื่นได้เผื่อผมไม่เคยบอกทุกคนนะมันสามารถซื้อรถหรูๆซื้ออะไรมาแต่งหน้าบ้านได้โคตรเท่เลยแบทแมนปะเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้ซื้อเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันยังแบบไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นทุกคน ตอนนี้เราเอาเงินมาลงกันนี่ก่อนเฮ้ยเทพโบราณดีมาก modify แล้ว อ๋อของขายฉันเองโทษทีลืม5 ล้าน อ้าวยอมเลยเหรอ ขอบคุณครับดีนะไม่ขาดทุนอ่ะ โอ้โห รถมอไซค์750,000ดีมากด้วย500,000ได้ไหม750,000อ่ะมันเอาพอดีเป๊ะเลยอ่ะ600,000 770,000ดักกว่าเดิมอีก ยอมไม่เอา อันนี้ล่ะ ซื้อราคา 380,000 400,000ได้ไหมผมเอากำไรไม่เยอะ 400,000ไม่ได้ดีกว่าโอเค อันนี้ไม่เอาครับราคาต่ำไปนิดนึงอันนี้เข็มขัดแชมป์เข็มขัดแบบ WWE โอ้โหแม่งราคาอ่ะเอามา อันนี้ได้มาราคา 500,000ขาย 1,000,000โอ้น่ารัก 400,000รับได้อยู่ รับที่ 350,000 420,000ไม่เอา อันนี้ขายได้เลยครับเท่าไหร่ก็ขายครับ อันนี้ 80,000 120,000 150,000นิดนึงขอนิดนึงนิดเดียวพอเอาให้เลขกลมๆไปเฉยไม่ชอบเลขไม่กลม อันนี้ for out ใช่ไหม 200,000เหรอ 200,000แล้วกันได้ไหม 300,000เหรอแพงไปอ่ะไม่เอาครับ อันนี้ซื้อมาประมูลมานี้ประมูลมาขาย 1,000,000เยี่ยม สุดท้ายแล้วโกดังมันก็คือแหล่งรายได้เราจริงๆว่ะทุกคน ถ้าไม่ได้โกดังนี่เราก็จนอีกนานเลยอุ้ยโต๊ะเก่า สร้อยโบราณอู้โต๊ะเก่าก่อน โต๊ะเก่าแล้วไม่ได้ซ่อมด้วยทุกคนซ่อมต่อราคาเป็น10-20 ล้านแน่นอนเอาแล้วแหล่งรวยมาแล้วแหล่งรวยมาแล้วทุกคน ไปครับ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 อย่ามาขวางอย่ามาขวาง7 ล้าน 2 9สวย อันนี้ล่ะไม่รู้ราคานะผมแล้วก็ไม่รู้ราคาด้วยเท่าไหร่วะแต่ราคาสภาพไม่ค่อยโอเคอะราคาน่าจะได้ 2-3 เท่าเลย สัก 600,000 700,000อะเอาเลย 700,000แล้วอะจะเกินป่ะ เกินว่ะ 800,000ละแปลว่าราคาต้องสูงอันนี้นะ ถ้าประมูลแข่งเนี้ย มาเลยครับนักประมูล ผมมานักประมูลมาละ ซ่อมโต๊ะก่อนเลยอันดับแรกไปเลย นี่ด้วยส่งซ่อมเลย2 คนสู้ๆนะพวกนักซ่อมทั้งหลาย ของเราหมดบ้านแล้วว่ะเราขายจนเกลี้ยงเลย modify นิดนึงไปเพิ่มความรวย เก้าอี้ แบบเก้าอี้เลยอ่ะเก้าอี้จริงๆอ่ะเก้าอี้แบบคือเก้าอี้อ่ะโอเค 200,000สวย หัวกะโหลก 150,000 150,000 170,000อ่ะเอามา ปืนลูกโม่ 80,000ไม่เอาครับ ของที่ระลึกเบลเรียมทาวเวอร์นะผมจัดไปเอา 200,000 250,000แล้วกันกำลังแจ่มสวยครับ สร้อยคอจะไม่ได้ยุคกลางนะผม 1,300,000เองตั้งแพงไปเปล่า 750,000พอ โอ้ 1,100 2เอามา อันนี้ขายครับผม 350,000ครับ 300,000ถ้วนอ่ะจัดไปขายก็ขาย อาวุธโบราณเทพ 1,000,000เอา 500,000 800,000อะ ถ้าหลุดจำนำมาเสร็จเรายกเลิกความจำ9 ละ 900,000 980,000โอเคจบ เก้าอี้ไม่เคยได้หรอกเก้าอี้นวมยุคใหม่ 200,000ถ้วน เยี่ยม อันนี้ขายต่อ 350,000กำไรหน่อๆชี้ไม่ได้ อันนี้ดีกว่าทุกคน7 ล้านเลยเหรอแปลว่าราคากลางไม่น่าแพงขนาดนั้น3.5 ล้าน โอ้โหมันเอาแพงยังวะ ขอกำไรบ้างเหอะ6.5 ล้าน อ้าวยอมสวย โอ้ยอะไรอ่ะเอาเมื่อกี้นี่หว่าขอเมื่อกี้เลยโอ้ my god โอ้ my god โอ้เราได้ด้วยตายแล้ว ซื้อมา6.5 ล้านขาย13 2 เท่าโอ้โห โอ้โหกำไร ที่สุดเท่าที่จะกำไรได้โอ้ my god กำไรขนาดนี้ เอา1.8 ล้านเลยอะแต่ของปลอมนะเว้ย มันดูปลอมอ่ะนะ ลดราคางามๆ400,000ไปเลย <laughs> เร็วเร็วเอากี่ออกเอากี่ค่อนข้างเร็วหนึ่งความรู้ความงามโทษทีอันนี้ขาย350,000ครับกะโหลกแล้วก็อันนี้ ไม่รู้ราคาประเมินสิ ประมาณ460,000 400,000แล้วกัน480,000เลยเหรอลบความจำ430,000ยอม อันนี้200,000ขาย450,000ได้เลยเหรอสวย สร้อยซื้อมา1 ล้าน อุ้ย2 ล้าน 2 ล้าน 2 ล้านได้ไหม1.8 ล้านก็เอา3 ล้าน350,000อยากขาย250,000แล้วกัน250,000โอเคไปเถอะ เข็มขัดแชมป์ผมประเมินแล้วสักล้านหนึ่งได้ไหม ให้ปะ เอาให้ด้วยสวย เก้าอี้ซื้อมา200,000แล้วขาย350,000โอเค แล้วก็อันนี้จ่ายไป200,000กว่าอุ้ย800,000ได้ไหม อ้าวได้ ขอบคุณครับ รถมอไซค์ซื้อมา100,000เอ้ยไม่ใช่ยังไม่ได้ซื้อเขาขาย100,000 50,000ไม่เอาโอเค อันนี้สร้อยจ่ายไป430,000ขายสัก650,000 600,000 220,000ก็โอเคครับไป หีบตกแต่งโบราณตกของคุณแล้วหุ่นจำลองของคุณเรียบร้อยมันไม่มากู้ของเลยทุกคน กันดั้มไม่มายอมมากู้ของ ประเมินไปเลย โต๊ะ12 ล้านแน่นอน อย่างอื่นก็รอซ่อมรออะไรเสร็จนะผม very good มาก มา120,000ไม่เอาแล้วกันหลักแสนเริ่มไม่อยากได้แล้วอาวุธโบราณนะผม18 ล้าน10 ล้านถ้วน แต่ของจำนำนะไม่ใช่ของขายเลยนะ หีบนะผมเราขายล้านหนึ่งได้ไหม นิดนึงก็ยังดี960,000นะผมกำไรมา700,000กว่า เก้าอี้เราขอสาย350,000โอ้โหไม่ยอมว่ะ โต๊ะเอ้ยไม่ใช่โต๊ะถูกแล้วเหมือนลิ้นชักมากกว่าเขาเรียกอะไรวะตู้อ่ะมันเป็นตู้มากกว่าฟูมันเหมือนตู้200,000แล้วกัน โอเคได้ อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะเข็มกัดลูกแมวนะผม ขอตั้งราคาที่250,000 200,000 260,000ก็ได้อะยอม ตู้เย็นตำนานตู้เย็นตำนานมาดูเก่าอย่างวะตำนานมันไม่อยู่มานานแล้ววะอ่ะ100,000ล้านยอมด้วย อาวุธโบราณประเมินสิ เอาของปลอมเหรอ ของปลอมเฮ้ยเอาว่ะมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีแล้วว่ะ ล้านถ้วน ถ้าเอาก็คือเอา มันเป็นของปลอม ตำนานไม่รู้ราคา500,000จัดไป400,000พอ อันนี้รถม้าเหรอของเล่นเด็กๆนะผม จัดไป150,000สวย ประเมินใหม่เรียบร้อยนะผม ซ่อมเสร็จแล้วซ่อมอะไรต่อไหมมีอะไรให้ซ่อมปะ โอเคไม่มีอะไรซ่อมนะผมอ้าวทำไมที่พระแจ้งให้ทราบว่าทุกอย่างมีราคาเพิ่มขึ้นค่ะชั่วขณะหนึ่งช่วงนี้จะหากำไรจากการซื้อสินค้าได้ยากกว่าเดิมแต่ได้กำไรจากการขายมาก ผมเคยบอกคุณแล้วนะ พยายามยึดตามมูลค่าจริง เฮ้ย ไม่ต่างจากเดิมเลย อันนี้เท่าไหร่อ่ะไม่รู้ราคาว่ะแย่ละ6 ล้านเลยเหรอ4 ล้านถ้วน5 ล้านถ้วน5 ล้าน 3อ่ะจัดมา ยานอวกาศ450,000เก้าอี้300,000ถ้วน ค่อยกำไรหน่อย อันนี้ของปลอมเหรอ อันนี้150,000แล้วกัน ไม่เอาเนอะ อันนี้ราคา750,000แล้วกันนะผม เยี่ยม ต่อมา ตู้เมื่อกี้350,000ครับกำไร100,000พอ น่ารักมาก อันนี้ล่ะ อันนี้ขายนะครับผม ราคาหน่วยหมื่นมันไม่เอาแล้วกัน อันนี้จ่ายไปล้านหนึ่งโอ้3.5 ล้านได้ไหม3 ล้าน สวยครับ อันนี้ล่ะ100,000ไม่เอาอ่ะ ยานอะไรอะเท่จัง จำรานเคยเป็นของโคจิมะหายสาบสูญโคจิมะหรือเปล่าเนี่ยโทษที500,000ล้าน โอ้โห700,000นะ980,000ไม่ไหววะสู้ไม่ได้จริง เคบวกกำไรมา ก่อนไปต้องประมูลการเก็บของก่อนนะผม รูปปั้นโมเดลสตาร์2 ล้านผมว่าราคาทั้งหมดน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน5 ล้านนะครับ เอาว่าสัก5 ล้านกำลังโอเค แต่สุดท้ายแล้วคือไม่ว่าเท่าไหร่มาเราก็เอาไปขายได้อยู่ดีเนาะใช่ไหมเพราะว่าเราก็รับมาถูกขายแพงขายแพงขายแพงต่อได้ ของไปรับมาแพงไงน้อง อันนะ เฮ้ยจะ5 ล้านแล้วเฮ้ยเบาๆหน่อย เอ้า เป็นอะไร ผมลืมกดประมูลทุกคนเมื่อกี้ เจือนเลย <laughs> โอเคทุกคนผมทดลองแล้วนะครับผมก็หยุดตรงนี้ไว้ก่อน มันโกงมาก ใครที่อยากหาดีปั๊มเงินเป็นกริดเล็กๆของเกมนี้นะผมถ้าเกิดคุณเข้าหน้าวันนี้แล้วใช่ไหมที่มันมีหน้าประมูลของเนี่ย คุณเข้าประมูลปุ๊บ ของไม่ถูกใจหรือราคาต่ำคุณกดออก กดโหลด save เข้ามาใหม่ มันเปลี่ยนของเว้ย วิธีนี้ผมจะไม่ใช้ละกันผมใช้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะผมเพราะว่ามันเหมือนเป็นการโกงเกมเลยนะครับฉะนั้นแล้ว ต่อจากนี้เราจะไม่ใช้มันส่วนอันนี้เป็น trick เล็กๆเผื่อจะเอาไปใช้ในการเล่นเอาสนุกก็ไม่ติดอะไรนะครับผม ตอนนี้ผมประมูลของบ้าเลยประมาณ12 ล้านแล้วทุกคนแล้วผมจะไม่หยุดด้วยผมอยากรู้มันคืออะไร เจอกันหน่อยดิ16 ล้านแล้ว ใครจะมาประมูลแข่งอะไรก็มาโซนไป15 ล้านทุกคนไปดูเนื้อของดีป่าวะ <gasps> โอ้ my god โอ้โห โอ้โหที่แปลว่าโอ้โหจริงๆอ่ะเคเราจะเริ่มไปต่อแล้วกันทุกคนเดี๋ยวมัน save ไม่ได้นะผม7 7 7 7 8 8ได้ไหม8 ล้าน yes อันนี้ล่ะ180,000อ่ะ นิดนึง นิดนึงก็ต้องเอา เท่าไหร่ก็เอาไปเลย <laughs> ของปลอมขอโทษนะแต่ขอโทษทีบางครั้งคนเรามันก็ต้องมีความเร็วซามต่ำช้าด้วยตัวเองบ้าง พรม200,000ไม่เอาแล้วกันที่จะรับ เอามาโต๊ะ17 ล้าน20 ล้าน ชิงกำไร11 ล้านว้าวเรียบร้อย จำนำเหรอครับ100,000ถ้าเอา โอเค อันนี้ล่ะ100,000ครับเอาไปเลยเอาไปเลยครับ อันนี้ล่ะ250,000ครับราคาตลาด220,000แล้วพี่ อันนี้อาวุธ2ดิเท่าไหร่ ไม่รู้ราคา11 ล้านเลยเหรอ โม้ป่ะเนี่ย8 ล้าน เอาได้ด้วย กันดั้ม8 ล้านครับกันดั้ม อ้าวยอม เรียบร้อยทุกคนรวย รวยแล้วทุกคนส่งของเข้าประมูลได้ด้วยส่งอะไรเข้าดี ของยังซ่อมอยู่เวน อันนี้ไหม8 ล้านไปลองดู โอ้12 ล้านเลยว่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนละกันนะผมว่าเวลาคลิปมันถือว่าโอเคแล้วเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามในครั้งหน้าสำหรับผมนายปริศกินมีชื่อว่า Dealer Life 2 เนาะถ้าก็ชอบที่ลืมอยากดูต่ออย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ติชมผลงานเยอะๆเนาะก็เดี๋ยวมันจะออกไวขึ้นเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดคอมเมนต์กันเยอะๆว่าชอบเกมไหนนะครับผมในแบบข้างหน้าเนาะแต่วันนี้บ๊ายบายครับเจอกัน